คุณเคยพยายามสั่งให้ฝนหยุดตกไหมคะ หรือสั่งให้ต้นไม้โตไวๆ คุณทำได้ไหมคะ แน่นอนว่าเราทำไม่ได้ เพราะธรรมชาตินั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำสั่งของเรา สิ่งนี้แหละค่ะ คืออนัตตา หมายถึง ความไม่ใช่ตัวตน บังคับบัญชาไม่ได้อย่างใจหวัง ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและปัจจัยของมันเอง ไม่ใช่ของเราจริงๆ บางครั้ง ชีวิตก็เหมือนฝนตก เราห้ามฝนไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะกางร่ม หรือเลือกที่จะเต้นรำท่ามกลางสายฝนได้ เมื่อเราเข้าใจว่า เราควบคุมทุกอย่างไม่ได้ เราจะเลิกแบกโลกทั้งใบ และเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ เหมือนต้นไม้ที่ลู่ไปตามลม ไม่หักโค่น แต่พลิ้วไหวอย่างงดงาม